เหี้ยนี่เป็ด
อ่าทางขวาแพลตฟอร์มโอ้ยเชี่ย Riot Shield เพชร
ต้องเล่นอ้อมอ่ะ อย่าเล่นทางเดียวกัน
แตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่งป้อม โอ้พี่โดนหลัง โอ้สวย ตายหนึ่งคน
มึงโดนไฟ
What's up dog โอ้ยกูมี dog ด้วยไอ้เหี้ยสไน
ไม่สนชนะอะไรยิงอย่างเดียวไอ้สัส
เออเอางั้นเลยเพชร
Firmly entrenched on the platform at the moment. Taking damage. Uh-oh, looks like the platform is being contested by both teams.
เหมือนมีคนใช้ dagger นะครับ What's up dog แถวเพชรเมื่อกี้มี snipe โอเคเหมือนกูเห็นแล้วอ่ะ
ไม่เห็น
มุมนี้มุมนี้
ยัง
What's up dog เอ What's up dog
No signs of cooling
ขึ้นมาก่อนน็อต
ครับพี่ชาย
ลุกขึ้นมาก่อนน็อต เออกูต้องลงกูต้องลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ป้อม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  เออกูต้องลงกูต้องลงไม่ได้ ข้างล่างมาตัวหนึ่งเพชรกำลังขึ้นเชือกนะครับ
โอเคโอเค
สองตัวสองตัวสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง มึงยิงระเบิดทำไมเพื่อนชั้นสองตัวหนึ่งนะครับเอ้ย
เล่นด้วยกันในสัตว์
You got a combo bitch ฝากเคลียร์ป้อมให้หน่อย เอาเอาขวางป้อมขวางป้อมเหรอ มือมือก็สั่นลาก็สุดแข่งลองเมาส์เออเอาเข้าไป แพลตฟอร์มไหม โอ้
ระวังนะข้างล่าง มันชุบเพื่อนตะกี้ โอเค
เอ้ยเฮียหลัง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 
ใช่ตัวที่พี่ยิงป่ะ
มามาเออใช่ใช่
jump pad โดนขัดอ่ะ สวนไม่ได้
หลังหลังพี่โจหลังหลังหลัง
Will be struck from above by a lady.
หลังหลังหลังสวย
เออสวยครับผม อ้าวเก็บป้อมนี้ยิ้มหวานเลยจ้า
นะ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 
พี่กำลังคือกลับกลับมาที่แพลตฟอร์มนะ
ทำเฮียอะไรอยู่เนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะ
เอ้าไอ้สัตว์
Die you motherfuck please For fuck's sake go to hell bitch
ตาย
ขอบคุณครับ อ่า ไม่ได้อ่ะ ป้อม ติดป้อมอย่างเดียวเลย Holy shit เอ้าเชี่ยลักกี้สัตว์ ลงมาหน่อย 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 เร็วๆ เฮ้ยเชี่ย ล้วงได้หนึ่งคนมีคนไล่พี่
เฮ้ยอืม
บอกให้นะ ขอแค่ได้ล้วงอะสบาย ใส่ลิง assassin อะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ขอบคุณครับ คนนู้นตัวนึงตายครับ
ว้ายเหี้ยมือแม่งชอบไปโดนไอ้นี่สัตว์
โดน
กูกะหรี่เหี้ย
อืม
หิวจังวะหรือกูยิงไม่แม่นเนี่ย
เออเปลี่ยนตัวแป๊บนึง
ช่วยพี่ด้วยครับ
แม่งลุมมันอยู่ใต้แพลตฟอร์มไอ้เหี้ย
ได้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 เดี๋ยวถอยให้
อืมขึ้นมาแพลตฟอร์มไอ้เหี้ย สองตัวเลย
ตายแล้วครับ
ตัวหนึ่งโอ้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 แก๊ส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะรำมันจะรำมันจะรำไอ้เหี้ยโดนได้ยังไงสัตว์
ไอ้ที่ไอ้
ไอ้เหี้ยโดนได้ยังไงก่อน
เกี่ยวเกี่ยว
เหี้ย
ไอ้สัตว์กูไปกู
ด้วยไอ้เหี้ย
เป็น
เว้ยเชี่ยมีคนรำใส่พี่เพชรมันรำรำเหี้ยอะไรไรสัตว์
น่ะ ไหน
ตายแล้ว